สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อยู่กับผมนาดาบุญน้อยครับ
วันนี้
อ่าวันนี้ก็
สวัสดีค่ะ
เป็นแบบนี้นะกินได้ว้า
ดิฉันชื่อเด็กหญิงสุชาวดีผมชื่อดัชนวสาระครับ
หนูชื่อเด็กหญิงสุชาวดียินดีค่ะค่ะชื่อเล่นชื่อมิ้นค่ะวันนี้
อาหนูดู
มารีวิวสลาม
เรามาเราไม่ได้มารีวิวครับ เราก็จะมาบอกว่าเราจะมารีวิวสลามครับ
ใช่ค่ะ ใช่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาทำกันครับ
นะ
บ๊ายบาย
อ้าว
สวัสดีครับวันนี้หน้านะคะ
สลามดีครับ ทำกันเลย
เออเดี๋ยวเราจะบอกเลยนะคะว่าเราจะไม่อาจจะได้ทำคลิปทุกวันก็ได้เพราะหมูน้อยเป็น
แต่วันนี้เราจะมา
ไข้
อุ้ย วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษ
คือ ใบ มอนนั่นเอง
นี่
นี่น้องมวย นะครับ แขกรับเชิญพิเศษนะครับ เชิญมานั่งตักครับ
อ่ะจิ้มฟินอยู่นะคะสูตรนี้จิ้มฟิน
นี่เอ้ย
น้องหวานรู้ไหมยังไม่ได้อยู่ตรงกล้องจ้า
โอ้ my god สลามตกนะคะสลามสลามตกใส่กล้องมาอย่างนี้เลยค่ะ
ที่ใจเขียว
เออ ผมก็ไม่มีอุปกรณ์เลย
ก็มีแค่มาเล่นสลาม
ให้บ้างสิ
มารีวิว เอื้อ
ให้เท่ากันละ
เข้ากันแล้ว
อุ้ยเท่ากันว่าอะไรไว้ไว้กันก่อนดิ ไอ้นี้พอเพราะมันใหญ่กว่า มาทำกันเลยจ้า
โอเค มาเล่นกันเลย
มันนุ่มนิ่มว่ะ
เราไม่มีกาวที่เราจะมาทำนะ
มันนุ่มนิ่มว่ะดูดิ
นิ่มๆนะคะแผ่ได้ด้วยนะคะแต่หมูน้อยแผ่ไม่เป็นทุกคนคะหมู
อุ้ย
อันนี้ด้วยแล้วนะ
น้อยแผ่สลามไม่เป็นค่ะ โอ้ หมูน้อยเล่นสลามไม่เป็นนะคะทุกคน
อย่าบอกว่าแถไม่เป็นเหรอ
<laughs> ก็หมูน้อยแผ่ไม่เป็นจริงไงล่ะนี่แผ่
เออ เราแถไม่เป็นละ
ได้แล้วนะคะหมูน้อยยอมรับแล้ว ทุกคนก็อาจจะแผ่ไม่เป็นเหมือนหมูน้อยนะคะ
<laughs>
ที่จริงมิ้นก็แผ่ไม่เป็นหรอกค่ะ
แล้วก็แผลได้อย่างนี้อี
<laughs> นี่นะคะแผ่ได้
ถ้าอยากเรียนเราแผลมากก็ได้จ้า
ยืดด้วยนะคะไม่ใช่ไม่ยืดนะคะเห็นอย่างนี้
อุ้ยแผลมากกลายเป็นอย่างนี้เลย
ถ้าไปซื้ออ่ะมันจะขาดขาดอย่างนี้ใช่ไหมมันจะขาดขาด
ดูดิมิด ไปยัง
อืมมันจะขาดขาดเราไปซื้อมามันจะขาดขาดพอเรา
ทำเอง
ทำอย่างเงี้ย <laughs> มันก็จะค่อยๆไหลลงไหลลงไหลลง
อู้เหมือนเหมือนปั้นขี้อยู่แหละ
นะคะแต่ข้างข้างข้างในเนี่ยข้างในกล้องเนี่ยน่า
จะไปให้ดูครับ ยา
สวยๆนะข้างในกล้องอะเหมือนสีเทา
ใช่
พอข้างนอกกล้องอะมันเป็นสีออกซีๆ
ไหนก็กี่เดียวอะ
นะครับต้องต้องตัด
สีมันกุนจิ
ต้องตัดนะครับ เหมือนไม่ต้องตัดแล้วมาทำกันเลยจิ้ว
นี่ เห็นไหมสีเหมือนจะออกเทาๆเลยอยู่ในเนี่ย
พอมีเสียงแล้วออกมาต้องไอ้นี่เลยนะ
ถ้าออกมาข้างนอกเนี่ยโอ้ my god เลย ทำไมมันถึงเป็นสีอย่างนี้อันนี้ออกสีฟ้า
อันนี้ก็ดีอันนี้ก็แบบไอ้นี่เลยนะนุ่มมาก
ๆใช่ ฟาดกลมๆก็ได้
เอาสลาวอย่างเอามาเป็นหมอนเลย เย็นนะครับเย็นนะครับ
<laughs> ลักษณะ เย็นนะคะเพราะว่าน้องหม่อนเกิดการ เกิดการอะไรรู้ไหมคะเกิดการเอาไปแช่ตู้เย็นค่ะ
ใช่ครับ เย้
มันจะกินแล้วนะคะ เอา
เอ๊ะกินแล้วนะครับ
กินไม่ ออก
อร่อยมากครับ อร่อยมากเหลือแค่นี้เอง
เรื่องเรื่องเช็ดด้วย
โอ้หมูน้อยเกิดการตายนะคะ
อ่า
เอาหมูน้อยไปส่งโรงพยาบาลเลยวีวอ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 
โอ้ย
พยาบาลมาแล้วค่ะ
เล่นมุกแบบ
ไม่หมดเลย
ตอนนี้ก็
ถ้าทุบโต๊ะเนี่ยกล้องจะสะเทือนอย่างนี้นะคะ เช่นที่หมูน้อยเคยทุบดินน้ำมันตอนนั้นตื้มตื้มตื้ม
ดึมดึมดึม
นี่นะคะแต่น้องถ้าน้องหม่อนทุบเนี่ยปรากฏว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
โอ้ย
หมูน้อยเกิดการ
เอาพักรายการก่อน ไว้เจอกันนะเดี๋ยวตัดต่อกันครับ
ตกใจตกใจด้วย
วันนี้เรามาทำกันเลย วันนี้เรามาทำกันเลยนะจ๊ะ
ไม่ทำเลย
มาเล่นกันเลย ถ้าเกิดมีเสียงน้องขัดขวางต้องขออภัยด้วยนะครับ
แล้วรู้ไหมคะเวลาที่เราพูดทุกทีน้องหม่อนต้องพูดแทรกตลอดเลยอ่ะ
ว่า ไอตัวปวดตัวนี้ต่างหากนะครับ
เงยหน้าขึ้นมา มองกล้องหน่อยสิ
อี
คำหยาบมาเต็มๆเลย
คำว่าไอ้ เจ็บเต็ม
ทุกคนทุกคนลืมไปทุกคนรู้จักนิ้วกลางไหมคะ
คุย
รู้จักนิ้วนางกับนิ้วก้อยไหมคะ
เอ๊ะ
ถ้ารู้จักคอมเมนต์มาข้างล่างตรงนี้เลยนะคะว่านิ้วนางกับนิ้วก้อยคือนิ้วอะไรแล้วมีกี่นิ้วถ้าตอบว่ามีสองนิ้วคำตอบคือผิดนะคะ แต่ว่านิ้วเดียวเหรอถ้านิ้วเดียวมันทำไมชูขึ้นมาสองอันล่ะ
เออจริงก็เออเออ
หรือว่าทุกคนทุกคนรู้จักนิ้วโป้งไหม
เออ
รู้จักไหมเนี่ยนิ้วโป้ง
เออ
นิ้วโป้ง คือการอะไรยังไง
เออ เออ
นิ้วโป้ง นิ้วโป้งเอาไว้โป้งเพื่อนเหรอเออปุ๊บโป้งเพื่อนก็ได้นะหรือว่าว่าเอาไว้อะไรก็ได้ก็คอมเมนต์มาข้างล่างนะคะว่านิ้วโป้งเอาไว้ทำอะไรนิ้วนางนิ้วก้อยมีกี่นิ้วมีกี่ขั้นนะคะ
โอ้ยเยอะเลย
นี่นะ
คุณก็ทายจังเนาะ
ก็ถ่ายมานะคะจ้าจ้า ก็ถ้าใครรู้จักบ้านพวกเราก็
ไม่ไหวแล้วจิ้ว
ถ้าใครรู้จักบ้านพวกเราค่ะก็มาเลยเดี๋ยวจะซื้อสไลด์ให้นะค
ขอยืมเล่นหน่อยจ้า
<laughs>
ะ บางทีอาจจะไม่ได้ซื้อให้นะเพราะว่าบางทีไม่ได้ไปโรงเรียน นี่ก็เริ่มเย็นแล้วนะคะ
ไอตัวปวดอย่านะจ๊ะ
ในกล้องอ่ะอยาก
กดติดตามนะ
ขออภัยด้วยค่ะ
เอ๊ะ
เมื่อกี้เกิดการผิดพลาดน้องหมอนบอกว่าเจ็ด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 แบบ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 เกิดการรำคาญ
นะครับต้องตัดแป๊บนึงนะครับ
ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ
สว แค่นี้นะครับ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวให้น้องบอดก่อนนะครับ
สวัสดี
ฝาก
โอนซับมาครับ
กดสับตะไคร้ด้วยนะคะ
ใครด้วยนะคะ
บ๊ายบา
บายบาย
ยสวัสดีค่ะ